วิรุตม์ชี้ปัญหาตำรวจปัจจุบันทำประชาชนเดือดร้อนสาหัส แต่ผู้มีอำนาจไม่ตระหนักในความเป็นจริงอาชญากรรมเต็มเมือง เดือดร้อนแจ้งความไม่ได้ ต้องพึ่งนายหน้าพาไปแจ้งความ
แล้วเวลานี้เนี่ยมันกระทบต่อประชาชนมาก นะครับผมขอเรียนเลยว่า เจ็ดหรือแปดเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย นะฮะกระบวนการยุติธรรมการรักษากฎหมายของประเทศเราเนี่ยยิ่งถดถอยลงไปนะครับ แต่ท่านอาจจะไม่ได้ค่อยรับรู้เพราะว่า สถิติตัวเลขอะไรต่างๆมันสวนทางกับความเป็นจริงของความเดือดร้อนของประชาชน มันไม่น่าเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยประชาชนเนี่ยไปแจ้งความไม่ได้นะครับ จะต้องมีนายหน้าแจ้งความ จะเห็นว่าต้องไปหาทนายคนนั้นทนายคนนี้ไปหาสายไหมต้องรอดกันจอมพลัง นะฮะไปออกสื่อไปร้องห่มร้องไห้ แม้กระทั่งไปทำขนาดนั้นแล้วก็ไม่ช่วยจะได้ผล
เห็นแต่ก้าวไกลพรรคเดียวที่มีนโยบายปฏิรูปตำรวจเชิงโครงสร้างชัดเจนและใช้ได้ เช่นการกระจายอำนาจให้ขึ้นกับจังหวัด ส่วนพรรคอื่นยังพูดกว้างไม่เป็นรูปธรรม ไม่ให้มีซื้อขายตำแหน่งทำตำรวจให้เป็นของประชาชน ซึ่งเลื่อนลอยไม่รู้ว่าจะทำอะไร แต่ก้าวไกลไม่ได้เป็นนายกก็ทำไม่ได้ เพราะการเป็นนายกสามารถออกคำสั่งระเบียบหรือแม้กระทั่งการพูดในการประชุมหรือต่อสื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ไม่ยาก หากเป็นพรรคร่วมก็ต้องทำในรูปของการเสนอกฎหมาย ซึ่งแต่ละเรื่องต้องใช้เวลานับปีหรือหลายปีและไม่รู้ว่าพรรคหลักจะเอาด้วยหรือไม่ นายชัยธวัช ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกลอภิปรายว่าก้าวไกลมีนโยบายปฏิรูปตำรวจชัดเจนสอดคล้องกับข้อเสนอของสปยทแทบทุกเรื่องที่สำคัญเห็นตรงกันเช่นลดความเป็นทหารตำรวจต้องไม่เรียนเตรียมทหารรับจากมหาวิทยาลัยประหยัดและเข้าใจชีวิตประชาชนมากกว่าเปิดโอกาสให้ตำรวจผู้น้อยได้เจริญเติบโตเป็นสัญญาบัตรกระจายอำนาจตำรวจสู่จังหวัดขึ้นกับผู้ว่าราชการจังหวัดมีคณะกรรมการกิจการตำรวจจังหวัดควบคุมผู้กำกับมีอำนาจเห็นชอบแต่งตั้งโยกย้ายยุบตำรวจภาคโอนหน่วยตำรวจเฉพาะทางให้กระทรวงทบวงกรมที่มีหน้าที่รับผิดชอบตามกฎหมายสืบจากข่าวรายงาน
นะครับเพราะว่าพนักงานตำรวจเนี่ย นะครับเขาไม่ได้ทำหน้าที่ของเขา นะพนักงานสอบสวนไม่ได้รับแจ้งความนะฮะไม่รับคำร้องทุกข์ในทุกเรื่องที่ประชาชน ไปแจ้งความนะฮะหรือร้องทุกข์ทั้งทั้งที่ปวิอาญาบัญญัติไว้ นะครับอย่างสมบูรณ์เลยนะครับผมถือว่าปวิอาญาเนี่ยมีความสมบูรณ์นะฮะเราคัดลอกมาจากต่างประเทศแล้วปัจจุบันก็ถือว่าทันสมัยอยู่ นะครับต้องดำเนินการสอบสวนโดยมิชักช้านี่เป็นหัวใจเลยนะครับเพื่อไม่ให้พยานหลักฐานมันสูญหายไป แต่ปรากฏว่าปัจจุบันนั้นไม่ใช่ นะครับแล้วก็มากมายนะฮะอย่างคดีแอมเนี่ยก็เป็น ข้อเท็จจริงเป็นปรากฏการณ์อีกเรื่องหนึ่งว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะฮะถ้าคดีแรกเนี่ยมีการชันสูตรพลิกศพตามกฎหมายก็จะต้องทราบแล้วนะฮะ นะครับทีนี้ก็ปล่อยนะฮะผมคิดว่าไม่ได้มีการชันสูตรพลิกศพอย่างสมบูรณ์ก็จึงไม่ทราบว่ามีการถูกวางยาพิษในแต่ละรายที่เกิดขึ้นนะฮะ เวลาน้อยนะครับผมขอเรียนแล้วว่า ผมดูพรรคการเมืองนะฮะทุกพรรคแล้วเนี่ยนะครับผมก็ไม่เห็น พรรคหลักๆนะฮะของบ้านเมืองเนี่ยโดยเฉพาะพรรค ฝ่ายที่เคยเป็นรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายในการปฏิรูปตำรวจ และกระบวนการยุติธรรมที่ชัดเจนอะไรนะฮะ ผมขอเรียนเลยว่าเห็นแต่พรรคก้าวไกลผมเปิดดูนะฮะ ในเว็บเกี่ยวกับนโยบายของพรรคมีในเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ ในเรื่องการกระจายอำนาจเรื่องการมีคณะกรรมการกิจการตำรวจจังหวัด นะฮะแต่พรรคอื่นไม่เห็น นะครับแล้วก็อย่างเรื่องปราบยาเสพติดเนี่ย แต่ละพรรคก็คุยขโมงโฉงเฉงอย่างงุ้นอย่างนี้นะฮะเอาจริงเอาจังตาต่อตาฟันต่อฟันบ้างอะไรก็บ้าง นะฮะซึ่งมันก็ซ้ำๆซากๆนะฮะไม่ใช่ นะฮะถ้าท่านไม่ปฏิรูปตำรวจท่านก็แก้ปัญหายาเสพติดไม่ได้ตามกฎหมาย นะครับพรรคเพื่อไทยนะฮะเรียนเอ่ยชื่อตรงนี้ พูดนะฮะย้อนหลังไปว่ามีความสำเร็จในการปราบยาเสพติดแต่นั่นแท้จริงคืออาชญากรรมทั้งสิ้น นะฮะเมื่อปี สี่เจ็ด สี่แปด ผมเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจ ในพื้นที่ภาคอีสานเราทราบดีว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเรื่องน่าเศร้านะฮะมันไม่ใช่เลยแล้วเราก็ไม่เห็นว่าที่เขาบอกจะปราบยาเสพติดเนี่ยปราบอย่างไร นะฮะเห็นแต่พรรคก้าวไกลนะที่บอกว่าจะต้องปฏิรูปตำรวจ ถ้าไม่ปฏิรูปตำรวจก็ปราบยาเสพติดไม่ได้ นะอันนี้เป็นความจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าพรรคก้าวไกลในเรื่องของการปฏิรูปตำรวจการสอบสวนเนี่ยมีความก้าวหน้า แต่ พรรคก้าวไกลคงไม่ได้เป็นพรรค หลักในการเป็นแกนนำรัฐบาลก็คงจะเป็นถ้าจะเข้าร่วมก็คงเป็นพรรคร่วมนาทีนี้นะฮะเหลืออีก สี่ห้า วันเนี่ย นะครับแล้วถ้าไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็จะแก้ปัญหาตำรวจอะไรไม่ได้เพราะ ตำรวจไม่ได้ขึ้นกับกระทรวงใดแล้วไปขึ้นต่อนายกรัฐมนตรีท่านต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น นะท่านจึงจะแก้ปัญหาตำรวจได้ นะฮะเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยนะฮะหลายๆเรื่องมันสามารถแก้ได้ โดยนะครับคำสั่งนายกรัฐมนตรีก็เป็นในฐานะหัวหน้ารัฐบาลหัวหน้าข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมสั่งได้ ระเบียบนะฮะก็ทำได้ระเบียบสำนักนายกระเบียบคตช.ก็ทำได้เยอะแยะ นะครับออกพระราชกฤษฎีกาก็ทำได้การโอนหน่วยตำรวจนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือการออกกฎหมายซึ่งต้องใช้เวลา สิ่งที่ประชาชนต้องการขณะนี้ผมว่า มันเป็นเรื่องคงไม่ใช่การออกกฎหมายเพราะมันต้องใช้เวลามากมายเป็นปีอะนะครับเอาเป็นว่าง่ายๆ นะฮะถ้าเวลาเนี้ยผมยกมือให้พรรคก้าวไกลเป็นพรรค สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยกเลย นะฮะเพราะเขาจะทำหลายเรื่อง นะครับซึ่งบางเรื่องเนี่ยง่ายๆเลยนะครับท่านทราบว่าแปดปีเนี่ยกระบวนการยุติธรรมทางอาญาในชั้นสอบสวนเราถอยหลังลงคลอง โดยเฉพาะคำสั่งคสช.ในเรื่องอำนาจความเห็นแย้งของผู้ว่าการจังหวัดที่ไปแก้ไขเป็นของผู้บัญชาการตำรวจภาค นะครับ แล้วก็การยุบสายงานสอบสวนทำให้สายงานสอบสวนเวลานี้เสียขวัญระส่ำระสายหมดเลย นะครับผมขอฝากเสียงตรงนี้นะครับในช่วงท้ายๆที่เป็นเวลาน้อยเนี่ยถึงพรรคก้าวไกลว่า ท่านคงมีโอกาสที่จะเข้าไปร่วมไปผลักดันและมีเสียงดัง ท่านถูกศึกษาประเด็นเหล่านี้นะครับทางสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเราเนี่ยได้ทำหนังสือนะครับ ไปถึงหัวหน้าพรรคทุกพรรคนะฮะ ขอเรียนตรงนี้เพื่อให้ ได้ปรากฏ นะฮะว่า เราได้เสนอไปถึงทุกพรรคแล้วนะฮะ อันดับแรกนะครับต้องเลิกลดนะฮะระบบการยศชั้นยศและการปกครองนะฮะแบบทหารในสายงานตำรวจ นะครับในสายงานที่ไม่จำเป็น นะครับท่านต้องเข้าใจว่าตำรวจเนี่ยนะครับในแท้จริงไม่ได้หมายถึงตำรวจแห่งชาตินะครับ ตำรวจเป็นฟังก์ชันนะครับ ตำรวจเป็นบทบาทหน้าที่ซึ่งมีอยู่แล้วในทุกกระทรวงทบวงกรม ข้าราชการกระทรวงทบวงกรมใดที่ทำหน้าที่ในการตรวจตรารักษากฎหมาย โดยฟังก์ชันก็ถือเป็นตำรวจด้วยกันทั้งสิ้น ตำรวจสภาใช่ไหมฮะไม่ได้ขึ้นกับตำรวจแห่งชาติตำรวจศาล กรมศุลกากรกรมเจ้าท่ากรมประมงพวกนี้บทบาทตำรวจทั้งสิ้น นะฮะต่างประเทศก็เป็นเช่นนั้นไม่ใช่ตำรวจแห่งชาติเทศกิจอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมขอเรียนเลยว่าหลายเรื่องต้องทำนะฮะโดยคำสั่งนายกรัฐมนตรี เวลานี้นะฮะโดยนโยบายแม้ทั้งคำพูดให้สัมภาษณ์นี่ก็มีผลเปลี่ยนแปลงแล้วครับนะฮะอย่าไปคิดแต่เรื่องกฎหมายเพราะว่าพรบตำรวจ ที่ผ่านสภาไปแล้วก็ทางฝ่ายตำรวจผู้ใหญ่ก็บอกว่าน่าเป็นการปฏิรูปรัฐไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นการ ลวงนะครับไปทำบางเรื่อง ในร่างของอาจารย์มีชัยผมอยากจะฝาก คุณชัยวัฒน์ไว้ตรงนี้ว่า ให้หยิบร่างของอาจารย์มีชัยขึ้นมานะครับแล้วก็มาเสนอเป็นกฎหมายบางเรื่องก็ไม่ต้องเป็นกฎหมายบางเรื่องเป็นกฤษฎีกาก็ได้ครับการโอนหน่วยตำรวจเฉพาะทาง สิบสามหน่วยไปให้กระทรวงที่รับผิดชอบตำรวจทางหลวงสังกัดกรมทางหลวงผมขอเรียนเลยนะฮะว่าเรื่องตำรวจเนี่ยต้องคิดใหญ่นะฮะ ต้องคิดใหญ่เลยเพราะเป็นเรื่องอนาคต คือปัจจุบันเนี้ยนะครับเราต้องคิดใหญ่และอย่าบอกเอานู้นทำไม่ได้อันนี้ติดอันนู้นติดอะไรก็ต้องทลายอันนั้นครับเรียนเลยตรงนี้ว่าประชาชนไม่รอแล้วนะฮะพรรคก้าวไกลความจริงไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ไม่ได้ลงทุนมากเท่ากับหลายๆพรรค แต่ทำไมเด็กรุ่นใหม่เด็กนะครับนิวเจนพวกนี้ให้ความสนใจเพราะชัดเจนตรงไปตรงมาส่วนพรรคอื่นอ้อมอ้อมแอมแอม ในอนาคตสูญพันธุ์หมดครับในอนาคตระยะยาวนะฮะเพราะฉะนั้น ฝากตรงนี้ประชาชนต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว นะฮะอย่างน้อยๆนะฮะในสามเดือนหกเดือนเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแล้วหลายเรื่องเปลี่ยนได้ครับท่านทราบไหมครับว่าฝากคุณชัยวัฒน์ว่าเผื่อเป็นรัฐบาลนะครับ ผู้บังคับการตำรวจเดี๋ยวนี้ไม่ได้ประชุมกับผู้ว่าแล้วนะครับกลายเป็นองค์กรอิสระในจังหวัดไปแล้วไม่ขึ้นต่อใครเลยครับ ผู้ว่าเรียกก็ไม่ไปประชุมไม่เคยประชุมเลย ทั่วประเทศเลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะเขาถือว่าผู้ว่าไม่เกี่ยวข้องแล้ว การเอาตำรวจออกจากกระทรวงมหาดไทยนี่เป็นความผิดพลาดนะครับเพราะปวิอาญาเขียนเอาไว้ให้ล้อกันอยู่ นะครับข้อบังคับกระทรวงมหาดไทยก็ใช้กับตำรวจไม่ได้ ตามตามกฎหมายยังมีอยู่ยังใช้ได้ แต่ตำรวจก็ดื้อแพ่ง นะเพราะถือว่าไม่ทำอะไรไม่ได้ นะครับการสอบสวนก็ขาดการตรวจสอบนะครับผมขออ่านเพื่อให้ประชาชนได้ทราบนะฮะ ว่าอะไรบ้างที่ จะต้องทำเลิกลดการมียศแบบทหารนะฮะในหน่วยงานที่ไม่จำเป็น พิสูจน์หลักฐานการศึกษาพวกนี้จะมียศไปทำไมนะครับเพราะว่างานตำรวจเนี่ยปกครองแบบทหารไม่ได้นะครับ ทหารฝึกเพื่อการฆ่านะฮะ นะฮะฝึกเพื่อการฆ่าแต่ตำรวจฝึกเพื่อรักษานะครับรักษากฎหมายรักษาชีวิตคนรักษาความยุติธรรมเอาตำรวจไปเรียนโรงเรียนเตรียมทหารนี่ก็ผิดแล้วนะฮะ ผิดแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างโรงเรียนร้อยตำรวจก็ต้องปรับหลักสูตรนะฮะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ เมื่อสามสิบห้าปีสามสิบปีที่แล้วท่านทราบฮะ นายพลตำรวจมีทั่วประเทศแค่ประมาณร้อยกว่าคน ปัจจุบันนายพลตำรวจมีห้าร้อยสามสิบคน นะฮะวุ่นวายไปหมดเลยงานการที่ทำไม่ได้นะฮะงบประมาณที่ถูกดูดไปมากมายจากนายพลตำรวจเหล่านี้ นะครับ งานตำรวจเนี่ยมันจบที่สถานีตำรวจหมดฮะ ผมเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจแปดปีผมทราบดีไม่มีงานอะไรที่ต้องไปถึงจังหวัดด้วยซ้ำไป กองบัญชาการตำรวจภาคนี้เป็นส่วนเกินนะครับ ทั่วประเทศใช้งบปีหนึ่ง เจ็ดแปดพันล้านบาท ไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะฮะตำรวจทุกท่านทราบดีนะฮะผมขอสรุปสั้นๆนะครับ การปลูกฝังความคิดแบบทหารในโรงเรียนตำรวจต่างๆ ต้องมีการปรับปรุงนะฮะอย่างใหญ่หลวง ความจริงท่านนายกรัฐมนตรีถ้าเข้าใจนะฮะถ้าพลเรือนเป็นนายกจะเข้าใจเลย นะครับวินัยของตำรวจทุกวันนี้ตำรวจต้องทำตามสั่ง ของผู้บัญชาแม้จะผิดนะฮะในข้อเท็จจริงแม้จะผิดก็ทำนะท่านก็เห็นหลายๆเรื่อง นะก็เช่นเดียวกับทหารทหารนะผิดก็ต้องทำนะครับคำสั่งผิดก็ต้องทำเพราะผู้สั่งต้องรับผิดชอบเองเขาบอกผมรับผิดชอบเองแต่ตำรวจไม่ได้นะครับตำรวจต้องทำงานโดยไม่ต้องสั่ง นะฮะทำงานเหมือนภูมิคุ้มกันโรคนะฮะดักจับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ร่างกายนะฮะ กระจายอำนาจนะฮะ ตำรวจไปสู่จังหวัด ให้อยู่ในการปกครองของผู้ว่าการจังหวัด นะครับไม่ว่าจะมาการแต่งตั้งหรือเลือกตั้งถ้าจะปล่อยให้มีการเลือกตั้งมันก็อีกนาน ท่านต้องพูดเลยครับว่าตำรวจคุณต้องขึ้นโดยอาศัยระเบียบ ตำรวจแห่งชาติก็ทำได้ นะฮะระเบียบคำสั่งนายกก็ได้นะครับ แม้กระทั่งอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ย กองบัญชาการตำรวจนครบาลต้องขึ้นกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ เพื่อเพื่อดูนะฮะเป็นเครื่องมือเครื่องไม้ไม่มีประเทศไหนในโลกที่มันไม่มีเอกภาพการบัญชาของหน่วยการปกครอง นะฮะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหรือเมือง หรืออำเภอแต่ของประเทศไทยไม่มีนะครับนายอำเภอกับผู้กำกับต่างคนต่างอยู่นะฮะบางทีทะเลาะกันด้วยขัดแย้งกัน นะครับผู้ว่ากับผู้การก็ต่างคนต่างอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องแค่ปัญหาบ่อนการพนันสถานบริการผิดกฎหมาย ผู้ว่ายังไม่มีปัญญาทำอะไรเลยฮะเพราะว่าไม่มีตำรวจใน control ที่จะสั่งการได้นะครับแล้วก็โอนหน่วยตำรวจเฉพาะทางนะฮะสิบสามหน่วยถึงนี้ตำรวจทางหลวงไปสังกัดกรมทางหลวงตำรวจน้ำสังกัดกรมเจ้าท่ากระทรวงเศรษฐกิจกรมตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคนะป้องกันปราบปรามการทุจริตต้องโอนไปฮะอันนี้ตราพระราชกฤษฎีกาเท่านั้นเอง และอันนี้เป็นมติสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับเมื่อปีห้าแปด รายงานนายกรัฐมนตรีไปแล้วนายกรัฐมนตรีก็ส่งไปที่ตำรวจแห่งชาติก็เงียบ นะไม่ผมไม่ได้พูดเองนะ เพราะว่าตำรวจจะต้องมีอยู่ทุกกระทรวงทบวงกรมนะฮะให้เขารับผิดชอบงานของเขาเพราะว่าพรบนะเขารับผิดชอบเวลานี้ท่านจะเห็นว่าตำรวจทางหลวงกรมทางหลวงก็สั่งการควบคุมไม่ได้เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา นะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ถูกไม่ต้องแล้วก็ที่สำคัญอำนาจสอบสวนนะพอเราพูดถึงปฏิรูปตำรวจเนี่ยมันมีสองส่วน การตรวจตาป้องกันกับอำนาจสอบสวน ทุกวันนี้อำนาจสอบสวนขาดการตรวจสอบควบคุมนะครับ อันนี้จะต้องแก้ไขเพิ่มเติมปวิยาให้พนักงานอัยการเข้ามีอำนาจตรวจสอบควบคุมการสอบสวนคดีสำคัญหรือเมื่อมีการร้องเรียน อันนี้ไม่ยากอะไรเลยครับร่างเนี่ยอยู่ที่ นายกแล้วนะครับเพราะว่าการบริการกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ได้เสนอแล้วเป็นรายงานและมีร่างแนบท้าย เสียดายผมมีส่วนอยู่ บางระดับนะฮะกำลังจะเอามาให้สสเซ็นยี่สิบกว่าคนแล้วก็ เข้าสู่สภานะแก้ไขมาตราเดียวนะครับ เท่านั้นเองนะฮะการสอบสวนก็จะไม่เป็นนิยายเหมือนปัจจุบันเพราะอัยการจะเข้ามามีส่วนในการรับผิดชอบตรวจสอบในคดีสำคัญนะครับไม่ใช่อย่างที่ตำรวจเขาบอกอยากเอาไปเอาไปให้หมดไม่จริง นะครับก็จะได้เป็นสากล ทุกวันนี้อัยการอ่านนิยายสอบสวนสั่งคดีกันนะฮะมันจึงผิดผิดถูกถูก นะฮะแล้วมีปัญหาเรื่องแพะมีปัญหาเรื่องการจับแล้วไม่ได้ฟ้องฟ้องแล้วศาลยกฟ้องอันนี้เป็นความวิบัติของกระบวนการยุติธรรมทางอาญาของประเทศเรานะครับแต่ว่ามันไปกระทบกับคนจนคนรวยๆเขาไม่ค่อยเดือดร้อนคนมีอำนาจเขาก็ไม่เดือดร้อนเขาก็ไม่รู้สึกนะหัวใจสำคัญต้องตระหนักถึงปัญหา ผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยติดดินมากกว่าทุกพรรคตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้เขาจึงพูดแต่พรรคอื่นนะฮะผมสายตาดูแล้วไม่เห็นนโยบายนะฮะพูดนู่นพูดนี่พรรคเพื่อไทยพูดตรงๆก็มี คนพูดมาเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมก็จะหมายถึงภาพใหญ่หมายถึงศาลหมายถึงมือนู่นนี่ถ้าเราพูดใหญ่นะฮะมันจะไม่ได้อะไรสักอย่างเอาง่ายๆนะฮะเป็นคำสั่งนโยบายท่านทราบไหมฮะว่าฝากคุณชัยวัฒน์ว่า
ปัจจุบันเนี่ยนะ ตำรวจระดับผู้ช่วยผบตรขึ้นไปเนี่ยนะมีระเบียบให้นำตำรวจไปรับใช้ที่บ้านจนตายนะ สามคนสองคน มันมีที่ไหนในโลกบ้างนะ นะฮะอันนี้เป็นต้นจะต้องยกเลิกครับ นะฮะพูดในที่ประชุมก็ได้ พูดให้เขาอายก็ได้ แก้ไขระเบียบทำไมจะทำไม่ได้นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ